สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องนะครับผมพามาเบิงบรรยากาศเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งนะครับ เบิงน้ำหงนะครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดทางใหม่ เฮียนติดหน้านะครับผม เฮ็ดทางอ้อมด้านหลังบ้านนี่ครับ ให้เพิ่นมาไถนาแล้วก็เฮ็ดทาง พามาชมบรรยากาศ นะครับ <laughs> แล้วก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากพร้อมนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีแนวทางเล่านะครับกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ ส่วนฮานอยก็จะมีทุกวันนะครับ ผมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะพี่น้องเนาะนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับดอลลาร์มีตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับ แต่เป็นเลขวิ่งตัวเดียวพี่น้องนะครับ แล้วก็เน้นให้ความว่าเป็นเลขวิ่งล่างเท่านั้นนะครับ เพิ่นให้มานะครับ พี่น้องได้ส่งมาให้กับดอลลาร์แต่ก่อนนี้นะครับ เพิ่นก็เคยนำเสนอทางช่องดอลลาร์ก็ได้เงียบหายไปโดนเติบนะครับ เพิ่นได้กลับมาเพิ่นบอกว่า ตัวเลขแนวทางมันเริ่มเดินดีนะครับเลยอยากให้ดอลลาร์นี้เอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเลขวิ่งตัวเดียวพี่น้องนะครับจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแนวทางบางเทื่อก็มีเขาแน่มีรุดน้ำนะครับผมเพิ่นก็ให้มาบ่มีตัวจับคู่เลยพี่น้องเพิ่นให้มาวิ่งตัวเดียว แล้วก็เน้นให้ล่างนะครับบ่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวดอลลาร์สิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่างวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนะครับ เลขวิ่งล่างตัวเดียว นี่ครับผม หกพี่น้องเพิ่นให้มานะครับ ตรงใจโดนใจ เอฟ ซี ท่านใดบ่เนาะนะครับ ตัวเดียวแขนๆเท่านั้นนะครับกันผู้ใดมี อ่าตัวเด็ดๆนะครับลองเอาของเพิ่นไปจับคู่ใส่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะนะครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่มาให้เพิ่นให้มาส่ำนี้พี่น้องนะครับ เพิ่นส่งเข้ามาทางไลน์ให้กับดอลลาร์ ชาแนล นะครับผมคันมักคันชอบตรงใจโดนใจนะครับ ผมก็จังเอาไป อ่าหาตัวจับคู่ใส่นะครับขันบ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งไว้บ่เสียหายเนาะพี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ตกแห้งอีหลี แต่ว่าดินก็บ่ค่อยปานใดพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอเลยพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันพี่น้องนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนล ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ผู้สุขคนถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องแล้วก็อย่าลืมรอติดตาม รับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียว หกนะครับบ่ได้การันตีหลักด้วยพี่น้องนะครับเพิ่นให้มาเป็นวิ่งตัวเดียวหกเลยนะครับผมแคปหน้าจอแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ